Tàu tịnh sanh thế tawan sát thăng suy tạ vạn ma thế tawan sát tham nốt sa vệ súng nhà ma nang thế tawan sát thăng suy tạ vạn sĩ ta thế tawan sát tham sa vesu. ดุสิตานังเทวานังสัทตังสุตวานิมมานารติเทวาสัตมานุสเวสุนิมมานารตินังเทวานังสัทตังสุตวาาาลนิมมิตสวัตตีเทวาสั

โรหิตานังเทวานังสัทังโสตวะมหาพงมาเทวาสัตมนสเวสุมหาพงมานางเทวานังสัตตังโสตวะปริตาพาเทวาสัตมนุสเวสุ เทวานาถสัทธงสตวะอปมานาภาเทวาสัตมนุสสาวสุอปมานาภานังเทวานาถสัทธงโสตวะอปสระเทวาสัตมนุสสาวสุ Salah Nang dewa Nang satang Sutawa Palita Supa Dewa Sata Manus sa Avisung Palita Supa Nang dewa Nang satang Sutawa Apamana

อ่อนคงไม่แน่นอนติดแล้วเป็นอีหนูนีฮางขึ้นแล้วมืนะเมื่อโลมันตั้งขึ้นจิตปัญญาดึงตัวทุกข์จึงมาถือเอาสาระอันเป็นคุณของตัวแม่มาถือรีบนิดแล้วพบอันเป็นที่ดูแห่งพระกยิจเกิดขึ้น